ทำไมแฟนคุณถึงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายกับคุณ ผู้ชายส่วนมากที่ปากบอกว่ารักคุณ แต่ลับหลังกลับทำร้ายคุณ ที่จริงอ่ะเขาไม่ได้รักคุณเลย เขาก็แค่ไม่อยากเสียผู้หญิงโง่ๆที่รักเขาไปเท่านั้น อีกอย่างอะนะ เขายังคิดจะจับปลาสองมืออยู่ตลอด เพียงแค่ว่าในตอนนี้เขายังไม่พร้อมให้คุณไป เพราะคนใหม่ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ ถ้าทุกอย่างลงตัวแล้วก็ เขาจะเก็บคุณและอีกคุณไว้ทั้งคู่ ซึ่งมีคุณคอยเอาใจเขา ในขณะที่เขาก็สามารถไปมีความสุขกับอีกคนได้นะครับ คุณว่าจริงไหมล่ะครับ